รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนครั้งที่2นางกาญจนาเพิ่มวิไล ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านขยูง วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ รับเงินเดือนในอันดับคศ3อัตราเงินเดือน 51,110 บาท เกิดเมื่อวันที่ 26 เมษายน 2516 เข้ารับราชการเมื่อวันที่ 2 พฤษภาคม 2540 ที่โรงเรียนบ้านโพนแดง ตำบลดงหลวง อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านขยูง ตำบลน้ำอ้อม อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 4 พื้นที่ทั้งหมดของโรงเรียนมี 29 ไร่ เขตบริการของโรงเรียนมี 4 หมู่บ้านได้แก่ บ้านขยุงหมู่ที่ 4 และหมู่ที่ 16 บ้านกุดปลาขาวหมู่ที่ 12 และบ้านหนองแก ซึ่งบ้านหนองแกตั้งอยู่หมู่ที่ 5 ตำบลเวียงเหนือ เดิมทีโรงเรียนบ้านหนองแกได้ถูกยุบรวมจากกรณีการยุบรวมหรือเลิกสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน จึงได้ย้ายนักเรียนรวมถึงครูและบุคลากรทางการศึกษาเข้าประจำการที่โรงเรียนบ้านขยุงตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา โรงเรียนบ้านขยุงเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวนนักเรียนในปีการศึกษา 2565 มีทั้งหมด 199 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา 18 คน สรุปผลการปฏิบัติงานทั้ง 5 ด้าน ด้านที่ 1 การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติราชการประจำปี โดยคำนึงถึงความต้องการของผู้เรียนเป็นหลัก การรายงานคุณภาพการศึกษา จัดทำแผนการใช้งบประมาณและแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา การสรุปและรายงานผลการดำเนินงานตามโครงการต่างๆ นิเทศและกำกับติดตามการจัดการการเรียนรู้ของครู สนับสนุนการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ส่งเสริมพัฒนาและนำนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้โดยใช้สมองเป็นฐานหรือ BBL โดยใช้กระบวนการที่เรียกว่ากุญแจ 5 ดอกมาใช้ในการขับเคลื่อน เริ่มจากกุญแจดอกที่ 1 สนามเด็กเล่นแบบ BBL กุญแจดอกที่2ห้องเรียนเปลี่ยนสมอง กุญแจดอกที่3กระบวนการเรียนรู้แบบ5ขั้นตอน กุญแจดอกที่4คือหนังสือเรียน BBL และ กุญแจดอกที่5สื่อและนวัตกรรมการเรียนรู้ BBL ด้านที่2การบริหารจัดการ บริหารจัดการโดยให้ทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา ร่วมคิดร่วมทำร่วมตัดสินใจ มีคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานที่มีความเข้มแข็งและสามัคคี มีเครือข่ายผู้ปกครองและหน่วยงานภายนอกเข้ามามีส่วนร่วมในการสนับสนุนการจัดการศึกษา บริษัท UR Chemical จำกัดซึ่งเป็นผู้ผลิตและจัดจำหน่ายสีทาอาคาร ผลิตภัณฑ์สำหรับงานไม้และเคมีภัณฑ์สำหรับงานก่อสร้างและซ่อมแซม ให้การสนับสนุนก่อสร้างห้องน้ำสำหรับนักเรียน และเปลี่ยนหลังคาอาคารเรียนที่มีอายุใช้งานที่ยาวนานจนชำรุดทรุดโทรม ทางบริษัท UR Chemical ก็ได้ปรับปรุงซ่อมแซมให้โดยมิได้ใช้งบประมาณของทางราชการแต่อย่างใด การบริหารจัดการงานทั้ง4ฝ่ายเริ่มจาก การบริหารงานวิชาการ จัดกิจกรรมที่ให้นักเรียนได้แสวงหาความรู้ด้วยตนเองและลงมือปฏิบัติจริง สร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง ครูมีการวัดผลประเมินผลแบบบูรณาการ การใช้กิจกรรมสภานักเรียนในการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยครูออกเยี่ยมบ้านเพื่อรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล เพื่อสร้างโอกาสและความเสมอภาคพร้อมทั้งลดการเหลื่อมล้ำทางสังคม มีการมอบทุนการศึกษาให้นักเรียนและจัดทำข้อมูลนักเรียนยากจน ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้รับวัคซีนเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 การบริหารงานบุคคล บริหารด้วยการยึดหลักธรรมาภิบาล ส่งเสริมและสนับสนุนบุคลากรให้ได้รับการอบรมพัฒนาอย่างสม่ำเสมอ การบริหารแผนงานและงบประมาณ บริหารโดยยึดระเบียบและแนวปฏิบัติอย่างเคร่งครัดเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ทางราชการ การบริหารงานทั่วไป การจัดทำคู่มือการปฏิบัติงานเพื่อใช้เป็นกรอบและแนวทางในการปฏิบัติงาน ด้านที่ 3 การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการกำหนดทิศทางและแนวทางการบริหารจัดการ โดยการวิเคราะห์และประเมินปัจจัยต่างๆ ทั้งภายในและภายนอกองค์กร เพื่อกำหนดทิศทางในการพัฒนา จัดทำแผนงานและโครงการต่างๆให้สอดคล้องและเหมาะสมกับบริบทของชุมชนและท้องถิ่น เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้ได้มาตรฐานและมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามมาตรฐานของสถานศึกษา การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา มีการส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา นำนวัตกรรมการเรียนรู้เข้ามาใช้ในการจัดการเรียนการสอน มีการจัดทำขยุงโมเดล บริหารจัดการโดยการนำนวัตกรรมการเรียนรู้โดยใช้สมองเป็นฐานหรือ BBL บูรณาการหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการจัดการศึกษา ผู้บริหารเอื้อและอำนวยความสะดวกในการจัดหาสื่ออุปกรณ์ กระดานเคลื่อนที่และมุมประสบการณ์ต่างๆรวมทั้งสื่อเทคโนโลยี ระบบสัญญาณอินเทอร์เน็ต อย่างเช่นในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด -19 ได้ส่งเสริมให้ครูได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่หลากหลายรูปแบบเช่น รูปแบบ on hand และออนไลน์ นอกจากนี้ยังมีการจัดทำแผนเผชิญเหตุเช่นกรณีเกิดการแพร่ระบาดของเชื้อโรคในโรงเรียนเป็นต้น ด้านที่ 4 ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีการวางแผนยุทธศาสตร์เพื่อพัฒนาโรงเรียน โดยเปิดโอกาสให้คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้นำชุมชนและเครือข่ายผู้ปกครอง องค์กรท้องถิ่น หน่วยงานเอกชนรวมถึงองค์กรทางศาสนาหรือวัด ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ปัญหาและพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม มีการระดมทรัพย์เพื่อพัฒนาด้านต่างๆ โดยทุกปีจะมีพิธีทำบุญครบรอบวันก่อตั้งโรงเรียน และตั้งกองผ้าป่าเพื่อการศึกษาขึ้นในวันที่ 1 มิถุนายนของทุกปี เพื่อจัดหาทุนจัดซื้อสื่อการเรียนการสอนและปรับปรุงสนาม BBL รวมถึงการสร้างรั้วหน้าโรงเรียน โดยทางโรงเรียนได้รับความร่วมมือจากชุมชนในเขตบริการทั้ง 4 หมู่บ้าน ได้เข้ามามีบทบาทในการมีส่วนร่วมการจัดการศึกษา ชุมชนผู้ปกครองหรือหน่วยงานท้องถิ่น องค์การบริหารส่วนตำบลน้ำอ้อม ร้านค้าเอกชนต่างให้การสนับสนุนและเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาเป็นอย่างดี และนอกจากนี้ได้สร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ร่วมกับโรงเรียนที่ใช้นวัตกรรม BBL มีการนำคณะครูไปศึกษาดูงานโรงเรียนต้นแบบ มีการกำหนดปฏิทินนิเทศติดตาม และให้กำลังใจโรงเรียนที่นำนวัตกรรม BBL มาใช้ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และฝึกอบรมพัฒนาเป็นระยะ แล้วนำความรู้ที่ได้มาพัฒนางานเพื่อพัฒนาการศึกษาต่อไป ด้านที่ 5 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ การพัฒนาตนเองให้เป็นแบบอย่างให้กับบุคลากรในหน่วยงาน เข้ารับการอบรมพัฒนาในสายงานอย่างสม่ำเสมอ มีการถ่ายทอดองค์ความรู้สู่ผู้ใต้บังคับบัญชา เพื่อให้มีความรู้ความสามารถรอบรู้ในการบริหารงาน เป็นผู้นำชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ มีการนำความรู้ทักษะและนวัตกรรม มาแก้ไขปัญหาในการบริหารจัดการศึกษาที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียนรวมถึงครูและสถานศึกษา เพื่อให้เกิดเป็นวัฒนธรรมองค์กรได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย รับผิดชอบงานวิชาการกลุ่มโรงเรียนเมืองกัน เป็นคณะกรรมการนิเทศติดตามการขับเคลื่อนนวัตกรรม การจัดการเรียนรู้โดยใช้สมองเป็นฐานหรือ BBL ตามคำสั่งสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดศรีสะเกษ ได้รับคำสั่งแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการดำเนินการสรรหา และคัดเลือกพนักงานราชการและลูกจ้างชั่วคราว สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 4 ส่งผลให้โรงเรียนผู้บริหารรวมถึงครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับรางวัลที่ภาคภูมิใจดังนี้ เป็นโรงเรียนที่มีค่าเฉลี่ยรายวิชาวิทยาศาสตร์สูงกว่าระดับชาติในการทดสอบโอเน็ตระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2564 เป็นโรงเรียนที่ผ่านการประเมินรอบที่ 2 โครงการบ้านวิทยาศาสตร์น้อยปีการศึกษา 2563 ถึง 2564 เป็นโรงเรียนนำร่องที่นำนวัตกรรม BBL มาใช้ในโรงเรียน ได้รับรางวัลผู้บริหารดีเด่นเนื่องในวันครู ได้รับรางวัลครูหัวใจทองคำประเภทผู้บริหารสถานศึกษาด้านศาสตร์พระราชาเนื่องในงานวันครู เป็นตัวแทนเข้าร่วมถอดบทเรียนระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ระหว่างวันที่ 25-26 กุมภาพันธ์ 2565 ตามโครงการพัฒนาโรงเรียนในพื้นที่ห่างไกลในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับครูรุ่นใหม่ เป็นโรงเรียนนำเสนอนวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนและวิธีปฏิบัติที่ดี โรงเรียนผ่านการตรวจสอบและยกระดับคุณภาพโรงเรียนคุณธรรมของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานระดับ 3 ดาว นอกจากนี้ยังมีผลงานอีกมากมายที่ยังไม่ได้กล่าวถึง